สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีทุกท่านอีกท่านหนึ่งครับผมอัปเดตนะฮะอัปเดตไอคอนสยามนะฮะสำบายดีสวัสดีวันที่5นะครับเดือน7ปีพ.ศ. 2567นั่นเองนะฮะตอนนี้บาโบอยู่ที่ท่าเรือนะฮะไอคอนสยามนะครับถนนเจริญนครนั่นเองป้าโทพี่น้องเอ๋ยนะฮะ หลายครั้งที่บาโบมาหลายครั้งที่บาโบผ่านพี่น้องเอ๋ยนะฮะวันนี้ก็มารีวิวอีกแล้วนะฮะ ท่าเรือห้างไอคอนสยามโอ้โห พี่น้องเอ๋ยตื่นตาตื่นใจนะครับสมัยริเวอร์ไซด์นะฮะน้องพี่น้องเนาะ0881908889น้องพี่น้องเนาะโทรมาจองบัตรจองตั๋วอะไรเลยนะฮะ นั่งเรือนะฮะเรือที่เรือจัดเลี้ยงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะบาวโบจักสีเอิดจังใดนะฮะบางทานกับว่าเรือสำราญ ว้าว อีกฝั่งนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะฝากฝั่งนี้ก็มีคือกันนะฮะนักท่องเที่ยวที่จะรอลงเรือโอ้โห สวยงามพี่น้องสวยงาม ที่นี่ประเทศไทยนะครับที่นี่ไทยแลนด์ห้างไอคอนสยามห้างดังระดับโลกพี่น้องเอ๋ย
刚刚我们等车遇见
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยไผว่าความสุขซื้อบ่ได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ่งเอาคลิปนี้เด้อนะฮะ
泰皇还没咱国家一个
เสน่ห์ของเมืองไทยเสน่ห์ของประเทศไทย
泰国的皇室出门，
ว้าว
然后这是第一辆车，这是第一辆，你看。
อ่อนซ่อนดีพี่น้องอ่อนซ่อนประเทศไทยอ่อนซ่อนเมืองไทยนะฮะ เนรมิตสายน้ำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย ต่างชาติติดอกติดใจมาแล้วก็อยากมาอีกนะฮะมาแล้วก็บอกต่อ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บน ภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์นะฮะสวยงามเนี่ยเหมาะเจาะอีหลีพี่น้องเอ๋ยโอ้โห นักท่องเที่ยวก็ถือว่าเตรียมแล้วพี่น้องเตรียมจะลงเรือ โธ่ ฝั่งนี้นะฮะเรือเจ้าพระยาปรินเซสนะฮะเบอร์5คลิปก่อนหน้าที่บาโบไปรีวิวนะฮะอยู่บนสะพานพุทธนะฮะจะมองลงมาด้านล่างเห็น เรือที่กำลังแล่นนะฮะใต้สะพานพุทธและสะพานพระปกเกล้า สวยงามตื่นตาขนาดพี่น้องเอ๋ย โอ้โห พี่น้องเอ๋ยประเทศไทย บาโบจักเสียคำใดมาบรรยายตื่นตาตื่นใจหลาย เรือลำนี้ออกไปนะฮะเรือลำใหม่ก็จะมาเทียบท่าแทนเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเรือลำใหญ่เด้ทุกท่านเลยนะ บาวโบเองก็ที่ว่าเห็นแล้วก็อยากไปลองเบิ่งสักครั้งหนึ่งในชีวิตเด้พี่น้องเอ้ยจักสิเป็นจังใดเนาะ สำหรับคลิปนี้บาวโบเองก็ที่ว่าเดินทางจากต่างจังหวัดนะฮะ ไปรีวิวถนนท้องไร่ทุ่งนาถนนต่างจังหวัดของประเทศไทย มื้อนี้มาที่เมืองใหญ่เมืองศรีวิไลกรุงเทพมหานครนะพี่น้องนะ เมืองอมรรัตนโกสินทร์เนาะพี่น้องเนาะ ว้าวมาแล้วมาแล้ว โอ้โห สุดยอดสุดยอด ด้วยที่ประเทศไทยนะเป็นประเทศที่ มีแต่รอยยิ้มนะฮะเป็นประเทศที่มีแต่ความสุขนะฮะ เมื่อนักท่องเที่ยวมาเยือนแล้วมายามแล้วก็ติดอกติดใจดังที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้าของบาโบเนี่ย นี่คือสาวสวยเนี่ย สาวจีนสวยงาม บาโบจะรีวิวเรือลำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เขามาเทียบท่ารับนักท่องเที่ยวแล้ว เสียงดังนะฮะแต่ว่าบาโบฟังบ่ชัดคือเก่านะครับเพราะว่าบาโบเว้าภาษาจีนบ่เป็นเด้พี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์ 6นะครับพี่น้องครับกำลังจะเทียบท่าแล้วตอนนี้นะฮะ อย่างนิ่มนวลเลยเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดฝีมือของโซเฟอร์เด้พี่น้องเอ๋ยว้าว โบกไม้โบกมือทักทายนะตอนนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะนักท่องเที่ยวก็ที่ว่ายกมือนะครับโอ้ ทักทายกับ เจ้าหน้าที่บนเรือเนาะพี่น้องเนาะป้าโทษสุดยอดดีประเทศไทยสุดยอดเหลือหลาย เจ้าพระยาปรินเซสนะฮะเข้ามาเทียบท่าแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะอย่างนิ่มนวลนะฮะสุดยอดดีนะฮะนี่คือเมืองไทยนะครับมีการจัดระเบียบนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ที่หนึ่งของโลกนะครับประเทศไทยนะครับเบิ่งเอาที่เราพี่น้องเอ๋ยนะครับท่านะฮะ ท่าบ่แม่นที่หนึ่งนะฮะก็คือสิบ่หลายขนาดนี้นะฮะขนาดช่วง low season นะฮะนักท่องเที่ยวยังหลายนะพี่น้องเอ๋ยนะคิดเบิ่งถ้าเป็นช่วง high season จะขนาดใด อีกฝากฝั่งหนึ่งนะฮะเรือเทียบท่าสองลำคู่กันเลยพี่น้องเอ๋ย
네, 절로 모이면 된다 이거.
โอ้โหนะพี่น้องนะอิจฉาประเทศไทยเด้นะครับอิจฉาประเทศไทยที่มีแหล่งน้ำ เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวนะครับต่างชาตินะฮะ ต่างหลงใหลนะ อยากจะมาเยือนครั้งหนึ่งในชีวิต ว้าว ธงชาติไทยไตรรงค์ปลิวไสวเนาะพี่น้องเนาะ คู่กับ ธงเป็นธงสัญลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของคนไทยนะครับ บาวโบเองก็มีความสุขหลายนะฮะภูมิใจนำเสนอสิ่งดีเรื่องเล่าวดีๆนะออกสู่สายตาพี่น้องนะฮะ ให้ได้เห็นนะฮะถึงความ เสรีของประเทศไทยภายใต้กฎหมายเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนซ้อนหลายนะฮะ เรือลำนี้ก็น่าฮักเด้พี่น้องเอ๋ยนะครับน่าจะเป็นเรือของโรงแรมนะฮะมาส่ง นักท่องเที่ยวนะฮะ เดี๋ยวบาโบจะรีวิวตอนเรือแล่นออกไปเด้อทุกท่านนะฮะตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังจะรอลงเรือเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหาเบิ่งได้ยากเด้ทุกท่านเนี่ยสำหรับเรือที่จอดเทียบคู่กันแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ หาเบิ่งได้ยากกะบ่แม่นว่าสิหาเบิ่งบ่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวบาโบจะรีวิวนะครับตอนที่นักท่องเที่ยวแล่นออกไปนะฮะ เรือแล่นออกไปเนาะพี่น้องเนาะตื่นเต้นบ่ผิดบ่ถูกบาโบก็ได้ ว้าว มาฝั่งนี้พี่น้องมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นเรือเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะเรือเจ้าพระยาปรินเซสเบอร์6นะฮะบาโบจะล่อให้เรือลำนี้ออกไปนะฮะเมื่อนี้บาโบขออนุญาตรีวิวไกลๆเนาะพี่น้องเนาะบ่เข้าไปไกลๆนักท่องเที่ยวนะฮะเพราะว่ามี FC เพิ่นก็ท้วงติงมาเนาะพี่น้องเนาะสิ่งใดบ่ดีก็สิบ่เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะฮะฝาก คอมเมนต์นะฮะตักเตือนบาโบนำแน่เนาะสิ่งใดที่บ่งามบ่เหมาะสม พี่น้องเอ๋ยกำลังจัดระเบียบอยู่เนาะตอนนี้เนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังจัดระเบียบนะของนักท่องเที่ยวที่ลงเรือไปแล้วนะฮะนั่งโต๊ะใดเนี่ยฮะนั่งห้องไหนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยหลั่งไหลกันมาแบบบ่ขาดสายเลยเนาะ จากฝั่งเนี่ยฮะย่างลงเรือ ว้าวสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ปลื้มใจแทนประเทศไทยเด้นะครับเป็นภาพที่แบบหาเบิ่ง ได้ทุกๆมื้อนะฮะที่เมืองไทยเนี่ยต่างชาติต่างหลั่งไหลมาเที่ยวแบบอย่างเนืองแน่น อีกฝั่งหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะเรือที่เทียบคู่กันแล่นออกไปแล้วนะฮะ ว้าว เมื่อกี้นี้นะฮะเรืออีกฝั่งด้านหน้าของบาวโบที่แล่นออกไปนะเทียบคู่กับเรือฝั่ง อีกฝั่งของเรือเจ้าพระยาปรินเซสเบอร์6เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วไปแล้ว แล้วก็จะมีเรือเจ้าพระยาอีกนะพี่น้องเนาะเรือเจ้าพระยาแบงคอกนะปรินเซสแบงคอกนะฮะ เทียบคู่กับอีกเรือฝั่งหนึ่งออกไปคือกันท่านผู้ชม
This is your captain speaking.
ว้าว
Chao Phraya Princess. We are heading to the Chao Phraya River. You can find a famous
ฝั่งนี้ก็จะเตรียมทางแล่นออกไปเนาะพี่น้องเนาะ อีกฝั่งหนึ่งไปแล้ว
And we can share.
ฝั่งนี้ที่บาวโบเกริ่นไปก่อนหน้าว่าบาวโบจะรีวิวจนเรือแล่นออกไปเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว งามหลายอัศจรรย์ตาใจหลายเด้ใจหลายเด้พี่น้องเอ๋ย ได้เห็นได้สัมผัสแล้วก็ถือว่านับว่าเป็นบุญของตัวเองเนี่ยที่ได้มาเห็นนะฮะสิ่งที่อลังการของเมืองไทย นี่คือเรือนะฮะเรือที่เป็นเรือนำเที่ยวนะฮะหรือว่าเป็นเรือจัดเลี้ยงเนาะ ก่อนหน้าที่บาวโบได้เกริ่นไปนะว่าเรือสำราญเนี่ยฮะ เรือมีแต่ความสุขกะสิเป็นเรือสำราญเนาะพี่น้องเนาะมาใหม่อีกแล้วมาใหม่อีกแล้วเมอรี่เคียนครูซนะฮะเบอร์2พี่น้องเอ๋ยมารอถ่ารับนักท่องเที่ยว โอ้ ไปแล้วไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ งามหลายตื่นตาตื่นใจพี่น้องเอ๋ยนะฮะตื่นตาตื่นใจกับความตื่นเต้นเรือของเมืองไทย เอามาฟังนี่มาฟังนี่ อ้าวมาพร้อมเลยเสียงเพลงที่ตื่นตาตื่นใจว้าวโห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  ออนซ่อนหลายออนซ่อนประเทศไทยนะครับเห็นเรือที่มีแสงสีระยิบระยับพี่น้องเอ๋ยนะครับแล่นผ่านไป กายหน้าผ่านไปกายตาบาวเองก็ถือว่าโอ้โห มโหฬารใจมโหฬารหลายพี่น้องเอ๋ย ว้าอีกฝากฝั่งหนึ่งกำลังแล่นผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวสุดยอดอีหลีสุดยอดความงามของประเทศไทย ว้าว เป็นเหตุการณ์หนึ่งอีกเหตุการณ์เนาะพี่น้องเนาะความตื่นตาตื่นใจของท่องเที่ยวไทยนะฮะบาวโบเองก็เลยรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้สัมผัสเนาะพี่น้องความตื่นเต้นอีกหนึ่งครั้งมื้อนี้นะฮะวันที่5เดือน7ปีพ.ศ. 2567นั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำหรับคลิปนี้บาวโบขออนุญาตลาไปแล้วนะฮะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญ สนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับว้าว
따로 알고 그거 못 찾을까 봐. 전화 계속해서 너무 죽을 지경이.